สองมือนะคะ
part สอง
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสามครั้งค่ะ อ่าไปที่หางค่ะด้านนี้ค่ะ
<laughs> ท่านผู้ชม
หางค่ะ หางก็ขอให้บั้นปลายชีวิต มีแต่ความสุขอายุยืนยาว แม่ลูกขึ้นไปสุดแขนสามครั้ง
สุดแขนเลยแม่
ใช่
ขวาเหรอคะ
มือขวา
ขวา
ค่ะ
ลิ้นไม่ต้อง
อ๋อลิ้นไม่ต้อง
<laughs> รูปไหลรูปไหลโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าแม่จะทำบุญอธิษฐานเสร็จแล้วแม่ก็ใส่เข้าไปในปากมังกร
เข้ามา ถวายพระถวายสังฆทานเร็ว
ใส่เข้าไปเลย
น้ำน้ำติดน้ำด้วยเฮ้
ดุงดุงดุงเสร็จพอดี
อันนี้